สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนักรบ
สวัสดีครับนักรบแฟร์เท็กซ์ครับ
โอ้ก่อนอื่นเลยต้องบอกเราก่อนครับว่าไฟนี้พอถูกประกบให้เจอกับนักมวยเก่งๆดีๆชื่อดีๆอ่ะ อย่างน้องเขาเนี่ยเป็นไงบ้างเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ต่อยกับนักมวยเก่งๆครับผมรู้สึกดีใจมากครับผมใช่
ในมุมมองของเราเขาเองก็ชกมาก็เราก็เห็นอยู่หลายไฟนะจุดเด่นเขาเลยคืออะไรครับ
จุดเด่นของน้องเจ้าใหญ่เขาก็คือรวดเร็วครับผม รวดเร็ว ใช่อาวุธจุกจิกออกได้ทุกลูกครับผมอาวุธคมครับผม
ความคมความหนักแรงนี่คิดว่ามันจะสร้างปัญหากับเราไหมครับ
ถามว่าสร้างปัญหาให้ผมไหมอันนี้ไม่รู้ครับผมก็ต้องไปวัดกันบนเวทีครับผม ใช่ว่า จะสร้างปัญหาใครกันแน่ครับ
ไม่รู้ว่าใครจะสร้างปัญหากับใครนะไม่รู้เหมือนกันนะแต่คราวนี้พอถูกประกบปุ๊บพอรู้ตัวปุ๊บว่าจะเจอเขาเนี่ยคุณเตรียมตัวเตรียมการอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ประกบให้เจอเจ้าใหญ่ผมก็เตรียมตัวซ้อมอย่างดีครับผม
ครับ
ซ้อมมาตลอดครับผมไม่มีหยุดเลยครับ ใช่ครับ
ที่เราเน้นหนักๆเลยคือเรื่องอะไรครับ
ในหนักก็คือร่างกายครับผมความหนัก อาวุธทุกรูปแบบครับผมไปนี้ก็พร้อมไปสู้ที่แน่นอนครับ
ถ้าจะลองให้ตัวของเรานักรบฮะเปรียบเทียบความหนักแรงของอาวุธระหว่างตัวเรากับตัวของเจ้าเสือใหญ่คิดว่าเป็นยังไงครับแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ผมคิดความหนักความคิดของผมก็คือความหนักผมน่าจะได้เปรียบเจ้าใหญ่แน่นอนครับผม ใช่แล้วก็ความอึดความทนผมน่าจะได้เปรียบแน่นอนแล้วก็อีกอย่างผมก็รู้สึกว่าผมใหญ่กว่าเขาแน่นอนครับ
นี่คือจุดเด่นที่คุณอาจจะได้เปรียบเขาแต่ข้อที่คุณเสียเปรียบที่เช่น
ใช่
speed อาวุธที่หลากหลายจังหวะนี่เป็นไงครับ
ใช่ว่าถ้าจะให้เสียเปรียบก็คือเรื่องอาวุธความเร็วครับผม เสียเปรียบแน่นอน แล้วก็ อาวุธเจ้าใหญ่เขาออกจุกจิกออกได้ทุกรูปแบบครับผม
มวยทรงนี้มวยประมาณนี้เป็นไงครับเวลาเจอแล้วเป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ มวยตัวนี้เวลาเจอก็พยายาม บีบบี้เข้าไปเรื่อยครับผมก็ ไม่ให้น้องหนีมากครับผม ก็มาแลกกันบนเวทีครับมาแลกกันกลางเวทีแล้วครับเอาให้รู้ไปเลยครับว่าใครเป็นใครครับผม
คือพูดง่ายๆคือเราเองพยายามจะบอกว่าจะตัดพื้นที่จะกระชับพื้นที่ต้องพยายามบีบให้เขาออกมาแลกกับเราให้ได้
ครับ
ณเมื่อเวลานั้นก็ได้วัดกันเลยว่าใครดีกว่าใครนะครับ
ใช่ครับผมก็ต้องวัดกันครับว่าใครจะดีกว่ากันครับ
คิดว่าเกมการชกในวันนั้นมันจะจบแบบไหนครับ
คิดว่าเกมการชกผมคิดว่ามันแน่นอนครับผมคิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคนที่รอดู ผมในไฟนี้ครับผมมันแน่นอน
มีโบนัสไหม
โอ้ผมก็อยากได้นะโบนัสวันใหญ่ใช่ผมยังไม่เคยได้เลยครับได้แต่วันลุมพินี
อ๋อเฮ้ยรายการวันหลักเรายังไม่เคยได้เลย
ยังไม่เคยได้เลยครับ
โอ้ถ้าได้นี่มันเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหเยอะอยู่นะครับล้านกว่าบาทครับ
ล้านขึ้นเลยป่ะ ล้านกว่าบาทนี่มันก็น่ามันก็หอมหวนเลยนะ
ใช่
หวังว่าจะได้ลุ้นนะฮะในวันนั้น
ก็ความหวังลึกก็อยากได้ลุ้นเหมือนกันครับผม
เราตั้งเป้าอะไรเกี่ยวกับทาง ทางรายการวันบ้างครับ
สำหรับผมตั้งเป้าไฟต่อไฟครับ
อือฮึ
ผมขอโฟกัสที่ไฟนี้ก่อนครับ
อือฮึ
ไฟหน้าจะเจอใครค่อยว่ากันแก้เกมใหม่ทีครับผม
แชมป์มันยังว่างอยู่
ใช่
คุณคิดว่าไง
แชมป์ยังว่างผมก็หวังลึกครับผมผมก็อยากชิงแชมป์นักมวยหลายๆคนก็อยากชิงแชมป์ครับผม
อืม อือฮึ อันนี้พูดถึงอย่างกรณีอย่างจ้าวเสือใหญ่ก็ถือว่าเป็นแบบหน้าใหม่เพิ่งได้สัญญามาเนาะ เข้ามาต่อยในรายการนี้ถ้าพูดถึงตัวอื่นในแรงกิ้งหรือในอันดับนี่เรามีมุมมองว่าไงบ้างครับ
ครับ ranking ตัวระดับก็มีคนเก่งครับถามว่า ONE Championship โอ้โหอย่างเช่นรถถังพี่ซุปเปอร์เล็กเนี้ย
อือฮึ
ก็เก่งครับพี่โอครับโอ้โหสุดยอดแล้วครับมีแต่คนเก่งเลยครับ
อือฮึ อืม
ใช่
อย่างรถถังอย่างซูเปอร์เล็กเราพอจะเข้าใจแต่อย่างน้องโอเป็นไงครับในวันนั้นวันที่เขาชนะเจ้าไผ่เป็นไงบ้าง
โอ้โห ฟอร์มพี่โอดีมากครับผม
อือฮึ
ก็พี่โอก็คือราชันฆ่าไม่ตายตัวจริงครับผม
อือฮึ
เก่งมากครับผมเตะหนักมากครับผม
ครับ ครับสมมุติผมสมมุตินะถ้าสมมุติคุณโคจรมาเจอกับน้องโอ อะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยครับ
สำหรับผมนะครับถ้าสมมติผมเจอกับพี่โอนะครับ ถ้าให้ผมเจอจริงๆผมก็ต้องชกครับผมใช่มันเลือกไม่ได้อยู่แล้วครับผม
อืม
เลือกคู่ชกไม่ได้ครับผมเพราะว่าแพ้ชนะคือเกมกีฬาครับผม ผมก็สู้เต็มที่แน่นอนครับ
อย่างตอนนั้นตอนอย่างสมมุตินะฮะตอนโอน้องโอตอนนั้นตอนที่เขาต่อยอยู่ที่กำลังดังอ่ะตอนที่เขากำลังดังอ่ะเป็นยอดมวยอะไรเงี้ยตอนนั้นกลางสวน ขอไปตอนนั้นนักรบทำอะไรอยู่
โอ้ตอนพี่โอกำลังดังๆเลยตอนนั้นผม อยู่รูไหนก็ไม่รู้ครับผม ผมยังไม่มีชื่อเลยครับ
เฮ้ยต่อยยังเริ่มต่อยยัง
ก็ ตอนนั้นก็เริ่มชกแล้วครับเริ่มชกแล้วแต่กำลังดูวันครับก็อยากชกวันครับผมแต่ก่อนครับก็ไม่คิดว่าจะได้มาถึงขนาดนี้ครับผม
อืม
ก็ถ้าได้ชกกันจริงๆก็ผมคิดว่ามันแน่นอนครับ
อืม สุดท้ายนี่ครับนักรบครับในวันนั้นก็คงจะต้องเป็นศึกหนักของคุณอีกศึกครั้งหนึ่งเลยมีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆที่รอเชียร์กันอยู่ครับ
ใช่ แล้วก็ฝาก FC นักรบไฟเทคทุกคนครับผม ช่วยเข้ามาเชียร์ที่สนามเยอะๆครับผมถ้าใครมาที่สนามไม่ได้ก็เปิดช่อง 7 HD ครับผม
แต่ก็ ปิดท้ายทิ้งท้ายครับจ้าวเสือใหญ่คงจะรอดูคลิปนี้อยู่คงจะรอดูบทสัมภาษณ์นี้อยู่มีอะไรจะฝากบอกถึงจ้าวเสือใหญ่หน่อยไหมครับ
ครับ ครับ ก็อยากบอกน้องก็ไม่ต้องหนีเยอะครับผมก็มาวัดกันกลางเวทีเลยครับ
สุดยอดมากๆครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะถ่ายรูปก่อน